ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำกันเสมอนะครับว่าเป็นการดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพราะเป็นการดูโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำเป็นตัวตนของคุณยิ่งขึ้นก็ให้ติดต่อมาดูส่วนตัวได้ที่ LINE Motto 95 ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม หัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือ คนคนนี้ใช่คู่แท้ของคุณหรือไม่ ไอเรื่องเนื้อคู่เรื่องคู่แท้นี่เราเคยพูดถึงกันไปบ้างแล้ว แต่ก็มีแฟนๆ เรียกร้องกันเข้ามานะครับ อยากให้พี่มอสอัปเดตให้ว่าดวงณปัจจุบันเนี้ยคนคนนี้คนที่คบอยู่คนที่เล็งๆไว้ คนที่แอบชอบเนี้ยใช่คู่แท้ไหมนะพี่มอสก็จะอัปเดตให้ตามคำเรียกร้องนะครับโอเคนะครับผมก็มีไพ่3กองให้เลือกเช่นเดิมนะครับกองที่1สีแดงกองที่2สีเหลืองกองที่3สีม่วงเลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นนะครับแล้วมาดูกันว่าคนคนนี้ใช่คู่แท้ของคุณไหมไปดูกันเลยครับโอเคครับคุณกองที่1นะครับกับหัวข้อการดูไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อคนคนนี้ใช่คู่แท้เราไหมคุณได้ไพ่10ดาบโอ้ยคุณพระเดช The Star เดาล่วงหน้าได้แล้ว6ดาบ7ดาบดาบเพียบเลยวันนี้6เหรียญ1ถ้วย ตบด้วย Hanged Man โอ้ก็ต้องบอกตรงๆตามหน้าไพ่นะอย่าใจเสียนะคุณกองที่1นะ คนคนนี้ ไม่ใช่คู่แท้ของคุณ ต้องเข้าใจก่อนว่าคนเราชีวิตหนึ่งเกิดมาจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราสามารถมีเนื้อคู่มีคู่ได้หลายคน โดยแต่ละคนจะเข้ามาในช่วงชีวิตให้เราได้เลือกได้คบหาได้เป็นบทเรียนได้เป็นบททดสอบได้เป็นบทพิสูจน์ชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นนะอย่าเพิ่งปักใจว่าใครจะเป็นเนื้อคู่ของเรานะเข้าใจตรงกันก่อนทำใจให้สบายๆ คนที่เราคบอยู่ในวันนี้อาจจะไม่ใช่คู่ของเราคู่ของเราอาจจะกำลังเดินทางมาอาจจะเป็นอีก5ปีอีก10ปีเราอาจจะมีแฟนไปสัก3คน4คนเลิกแล้วคบคนใหม่เลิกแล้วคบคนใหม่กว่าจะเจอคู่แท้นะมันจะเป็นประมาณนี้คนเรา6ดาบชีวิตคุณยังต้องเดินทางอีกยาวไกลในเส้นทางของความรัก The Star ดวงคุณไม่อาภัพรักจะมีคนเข้ามาตลอดแต่ว่า10ดาบกับ Death บอกชัดเจนว่าคนคนนี้ที่คุณถามถึงนี้คนคนนี้ที่คุณกำลังคบหาหรือคนที่คุณกำลังแอบชอบคนที่คุณกำลังเล็งอยู่นี้ยังไม่ใช่คู่แท้ The Star กับ6ดาบ ดวงคุณไม่อาภัพคู่คุณจะมีคนเข้ามาอีกคุณจะต้องเดินทางในเส้นทางแห่งความรักอีก7ดาบ6เหรียญ1ถ้วยและ Hanged Man เหตุการณ์ทุกอย่างจะยืดเยื้อจะยาวนานจะใช้เวลานานกว่าคุณที่จะเจอคู่แท้ยังใช้เวลาอีกยาวไกลกว่าจะเจอคู่แท้ ดูมาถึงตรงนี้อย่าเพิ่งรีบใจเสียอย่าเพิ่งใจแป้วเพราะว่า ถึงคนคนนี้จะเป็นดวงไม่ใช่คู่แท้ของคุณแต่ว่า The Star ยังบอกว่าคุณไม่อาภัพรักจำไว้นะคุณไม่ได้อาภัพรัก คุณยังมีคนที่จะรอเข้ามาอีกเยอะแยะคุณจะได้เจอคนอื่นอีกเยอะแยะเนื้อคู่คุณกำลังมาเนื้อคู่คุณอยู่ในอนาคต ไม่ต้องรีบปักใจกับคนนี้ไม่ต้องใจเสียว่าเฮ้ยถ้าขาดคนนี้แล้วฉันจะเป็นจะตาย no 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 ไม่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  เดี๋ยวคนที่ใช่คนที่ใช่กว่าคนที่ถูกใจกว่าก็เข้ามาครับคุณกองที่หนึ่งนะครับทำใจดีๆไว้มานะหน้าไพ่บอกแบบนี้ผมก็ต้องทายแบบนี้จะให้มาอวยกันว่าโอ้ยดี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 มากไม่ได้10 ดาบขึ้นมาขนาดนี้7 ดาบโอ้โห6 ดาบสารพัดดาบขึ้นมาขนาดนี้มีแฮงแมนด้วย บอกเลยคนนี้ไม่ใช่คู่แท้แต่ฟังก่อนนะอันนี้กรณีคนโสดคนที่กำลังแอบชอบนะถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วแล้วคุณมาดูหัวข้อนี้คุณอย่าไปเลิกกับแฟนนะเว้ยบาป ไม่ใช่มาเชื่อพี่มาเชื่อหมอดูมาเชื่อดูดวงมาเชื่อไพ่ไม่ใช่คบกับแฟนอยู่ดีๆมาเจอหน้าไพ่บอกไม่ใช่คู่ไปบอกเลิกเขาไม่ได้นะบาปนะ อย่างมงายเด็ดขาดไพ่นี่มันเป็นการดูโดยรวมเป็นพลังงานรวมและพี่ เน้นไปที่คนโสดคนที่ยังไม่มีคู่คนที่กำลังเล็งอยู่คนที่กำลังดูอยู่คนที่กำลังมองหาคนที่กำลังแอบชอบเท่านั้นพวกที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้วข้ามหัวข้อนี้ไปเลยครับ หรือถ้าจะดูเล่นๆก็ดูเพื่อความบันเทิงได้อย่าปักใจอย่างงมงายนะเว้ยเตือนนะ คนมีแฟนคนมีคู่ถ้ามาดูหัวข้อนี้อย่างงมงายอย่าไปเลิกกับแฟนนะบาปตายเลย พี่ดูให้คนโสดพี่ดูให้คนที่ยังไม่มีคู่หัวข้อนี้โอเคนะครับคุณกองที่หนึ่งประมาณนี้ครับคนคนนี้ยังไม่ใช่คู่คุณครับ ดวงคุณเป็น The Star คุณไม่อาภัพคู่คุณจะมีคนอีกมากมายเข้ามาในชีวิตคุณจะได้เจอคนอีกหลากหลายสบายใจได้นะครับค่อยๆดูไปนะทำวันนี้ให้ดีที่สุดอนาคตจะดียิ่งกว่านี้อีกครับรับประกันได้เดี๋ยวไปต่อกองที่2กันเลยครับไปมาครับคุณกองที่2นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อคนเนี้ยคนคนเนี้ยใช่คู่แท้ของเราไหมคุณได้ไพ่ Judgment อัศวินเหรียญ7ไม้เท้า Devil เด็กถือไม้เท้า5ไม้เท้า The Chariot แล้วก็5ดาบ ไพ่กองนี้ Devil 5ไม้เท้า7ไม้เท้า Judgment สิ่งที่คุณทำคุณทำอะไรคุณจะได้อย่างนั้น คุณคบใครคุณก็จะได้รับอิทธิพลจากคนคนนั้นคุณเล็งใครไว้คุณก็จะได้ผลจากคนคนนั้นอธิบายง่ายๆคือ ถ้าคุณชอบคนดีคุณก็จะรับผลดีแต่ถ้าคุณไปชอบแบดแบดหน่อยคุณก็จะปวดหัวมากหน่อยประมาณนี้นะต้อง Devil ชัดเจนว่าคุณกำลังเล็งคุณกำลังมองคนที่มีเสน่ห์มากคุณกำลังอยู่ในห้วงอารมณ์ของความตกหลุมรักการหลงรักอย่างชัดเจน5ไม้เท้า7ไม้เท้าความรักครั้งนี้จะเป็นการแข่งขันคุณจะต้องแข่งขันฝ่าฟันให้ได้มาคุณจะมีคู่แข่งเยอะคนที่คุณชอบมีคนจีบเยอะคนที่คุณชอบเป็นคนเจ้าเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะ คุณจะต้องเหนื่อยเพราะมีคู่แข่งเยอะแน่นอนอัศวินเหรียญคุณไม่ย่อท้อ5ดาบคุณไม่ย่อท้อแม้จะมีอุปสรรคThe Chariot คุณใจร้อนคุณอยากได้เขาไวๆแต่มันไม่ได้ มันจะไม่ได้เร็วขนาดนั้นจัดอย่างที่บอก Judgment ยืนยันว่าคุณจะได้ในสิ่งที่ควรได้ถ้าคุณคบคนดีคนจิตใจดีคุณก็จะสบายใจแต่ถ้าคุณไปคบคน bad bad หน่อยคนร้ายๆหน่อยคุณก็จะเครียดคุณก็จะปวดหัวถ้าไปคบคนกระล่อนคนเจ้าชู้คุณก็จะปวดหัวคุณต้องยอมรับผลกรรมที่คุณทำให้ได้นะครับถ้าคุณชอบ bad boy bad girl คุณก็ต้องจำยอมปวดหัวนะ ถ้าคุณไม่อยากปวดหัวคุณก็ไปเลือกคบไอ้ดีๆหน่อยเลือกเอาเองอ่ะ เราบอกไม่ได้หรอกว่าใครดีไม่ดีมันแล้วแต่ชอบทุกคนมีข้อดีข้อเสียในตัวเองแต่ว่าถ้าคุณชอบคนเจ้าชู้คุณก็ต้องยอมรับผลในการปวดหัวนะครับผม นะเพราะฉะนั้นคุณเลือกได้นะ Judgment บอกคุณคบใครคุณก็จะได้ความรู้สึกแบบนั้นกลับมา5ไม้เท้ากับ7ไม้เท้าชัดเจนคุณจะอยู่ในการแข่งขันคุณจะอยู่ในการแย่งชิงคุณอยู่ในการต่อสู้ คนที่คุณชอบเจ้าเสน่ห์อย่างที่บอกมีคนเข้าหาเยอะคู่แข่งเยอะคุณจะยอมรับได้ไหมมีความเป็นคู่แท้ไหมบอกตรงๆตามหน้าไพ่ว่าดวงคู่แท้ไม่มีแต่จะเป็นดวงคู่เสน่หา Devil คู่เสน่หาคนนี้จะมาทำให้คุณหัวใจเต้นแรง ถ้าได้คบกัน จะสามารถคบกันได้ระยะหนึ่งด้วยความถวิลหาเสน่หาอย่างสูงสุดจะมีความสุขมากทั้งทางกายทางใจนะทั้งทางโลกทางธรรมทางกายทางใจคุณจะมีสุขมากๆสุขสุดๆโอ้สุดยอด แต่ว่าระยะยาวใน5ดาบก็ยังบอกว่าอาจจะไม่ใช่ประสบความสำเร็จทางความรักสักเท่าไหร่เอาเป็นว่าคุณกองที่2นี้ได้ไพ่ชุดนี้ ถ้าคุณถามว่าเขาใช่คู่แท้ของคุณไหมคุณอย่าเพิ่งด่วนปักใจให้คุณคบไปเรื่อยๆคบหาณวันนี้ทำปัจจุบันให้ดีอย่าเพิ่งแคร์อนาคตไม่ต้องกลัวว่าอนาคตมันจะไปได้แค่ไหนนะเน้นย้ำไปที่คนโสดกับคนที่กำลังเล็งๆคนนะกำลังมองๆอยู่คนที่มีแฟนแล้วคนที่มีคู่ถ้าเผอิญได้มาดูคลิปนี้ได้มาดูไพ่กองนี้ อย่าคิดมากอย่างงมงายอย่าตัดสินใจนะไม่ใช่คบแฟนอยู่ดีๆมาดูไพ่นี่อาจารย์บอกงี้เอ้ยพี่บอกอย่างนี้ไปเลิกกับแฟนเอ้ย ไปดุด่าว่าแฟนว่าเธอเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เหรอทำไมถามว่าทำไมฉันดูไพ่มาไม่ได้อย่างงมงายไพ่ก็ส่วนไพ่ดูเพื่อความบันเทิงดูโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้ ถ้าคุณมีแฟนมีคู่ดีๆอยู่แล้วอย่ามาดูนะไม่ต้องดูข้ามไปเลยกดข้ามไปเลยปิดไปเลยหรือว่าดูเพลินๆก็ได้แต่ห้ามเอาไปตัดสินใจห้ามเอาไปงมงายเด็ดขาดเตือนเลย หน้าไพ่ชุดนี้เหมาะสำหรับคนโสดคนที่ยังไม่มีใครเท่านั้นคนที่กำลังเล็งใครอยู่คนที่กำลังจีบใครอยู่เท่านั้นนะประมาณนี้คนที่มีคู่แล้วห้ามคิดมากห้ามจิตตกเด็ดขาดกองที่2นี้บอกชัดว่าคนนี้ก็ยังไม่ใช่คู่แท้ซะทีเดียวแต่จะเป็นคู่เสน่หาที่คบหาได้เพลินๆและมีความสุขมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสุขทางกายคืออะไรไปตีความกันเอาเอง <laughs> ความสุขทางกายเน้นๆประมาณนี้คุณกองที่2นะครับคบใครก็ได้อย่างนั้นคบคนดีก็สบายใจหน่อยถ้าคบคน ซุกซนก็จะปวดหัวคบคนเจ้าชู้ก็จะปวดหัวและจะเจอที่คนมีเสน่ห์สูงสูงมากได้รับความสุขทางกายสูงมากและจะอยู่ในการแข่งขันช่วงชิงคู่แข่งเยอะประมาณนี้นะยังไม่ใช่คู่แท้ซะทีเดียวแต่คบได้ไม่มีปัญหาครับคุณกองที่2โอเคครับไปกองที่3ต่อเลยครับไปโอเคครับคุณกองที่3นะครับกับการดูไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อคนเนี้ยคนที่เราเล็งอยู่เนี่ยใช่คู่แท้ของเราไหมคุณได้ไพ่ Wheel of Fortune The Moon 10ไม้เท้า เด็กถือเหรียญ ราชินีไม้เท้า 4ถ้วย ราชาไม้เท้า และ2ถ้วยโอ้เย่ <laughs> ดีใจด้วยล่วงหน้า ดีไพ่กองนี้ดีที่สุดในวันนี้เลยไปกองที่3เนี่ย Wheel of Fortune โชคชะตานำพาคุณมาถึงจุดนี้ได้นะได้มาเจอเขาได้มามีชีวิตณปัจจุบัน The Moon ความเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ทำอะไรคุณไม่ได้หมายความว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ให้คุณมากกว่าให้โทษ ทุกการเปลี่ยนแปลงคุณจะได้ประโยชน์10ไม้เท้าเด็กถือเหรียญผมโฟกัสที่2ถ้วยว่ะ2ถ้วย ไพ่แห่งความรักความยินดีความเป็นคู่รักขึ้นมาค่อนข้างจะการันตีได้ชัดเลยว่าคนที่คุณเล็งอยู่นี้คนที่คุณถามถึงเนี่ย มีโอกาสเป็นคู่แท้ของคุณสูงมากครับคุณกองที่3 4ถ้วย ราชินีไม้เท้าพลังราชินีไม่ว่าจะเป็นพลังของตัวเขาหรือตัวคุณพลังสามารถกลับด้านกันได้นะแล้วก็ความพลังของเดอะมูนนะทุกๆการเปลี่ยนแปลงที่จะให้ผลประโยชน์แก่คุณเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ให้คุณมากกว่าโทษนะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดผลดี และ Wheel of Fortune ทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นโชคชะตาพามาจะนำพาคุณไปสู่สิ่งดีๆ พาคุณไปพบคู่และคนที่คุณถามถึงนี้มีแนวโน้มเป็นคู่แท้ของคุณสูงมากถ้าคุณกำลังเล็งเขาอยู่คุณมีโอกาสได้คบหากันถ้าคุณคบหากันแล้วคุณมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ถ้าคุณเป็นแฟนกันแล้วมีโอกาสพัฒนามั่นหมายถึงขั้นแต่งงานได้กับคนนี้คุณกองที่3นะ ถ้าผิดไปจากนี้ก็แสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่างผิดพลาดหมายความว่าดวงเปลี่ยนหรือว่า มีคนดวงแรงเข้ามาแทรกหรือมีสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้แทรกปุบปับเข้ามาแบบนึกไม่ถึง ซึ่งเกินหน้าไพ่จะบอกได้ แต่ดวงคุณณวันนี้ณหน้าไพ่กองนี้นะ บอกชัดว่าคนคนนี้ใช่คู่ของคุณครับผมคบได้คบดีคบยาวๆไปเลยไม่ต้องมีอะไรอธิบายมากนะ ตัดจบสั้นๆได้แค่นี้เลยเพราะพูดไปก็เดี๋ยวก็จะเป็นน้ำท่วมทุ่งเปล่าๆเนื้อเนื้อเน้นๆคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็สบายใจได้ คนโสดก็สบายใจได้ทุกสถานะนะครับผมขอให้ดูอย่างเป็นความบันเทิง ดูเพื่อความเพลิดเพลินอย่างงมงายนะ หน้าไพ่ดีทายดีก็เก็บไปชื่นใจได้ แต่ถ้าวันไหนหน้าไพ่ไม่ดี มันก็ต้องทายไม่ดีตามหน้าไพ่แต่เราจะมีแนะนำวิธีแก้ไขให้ไม่ต้องห่วงนะโอเคครับ คุณกองที่ 3 ไม่ต้องพูดอะไรมาก 2 ถ้วยมันชัดเจนเขาคือคู่ของคุณคบได้คบดีคบยาวๆไปเลยครับ โชคดีครับผมโอเคครับก็ครบถ้วน 3 กองแล้วนะครับกับการดูไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ คนคนนี้คนที่เล็งอยู่เนี้ยคนที่มองอยู่เนี้ยคนที่แอบชอบอยู่เนี้ยใช่คู่แท้เราไหมก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจกันนะครับกับที่เรียกร้องกันเข้ามานะครับกับการอัปเดตเนื้อคู่ในวันนี้นะครับผม อย่าลืมว่าเป็นการดูโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำมากยิ่งขึ้นเป็นตัวคุณมากขึ้นก็มาเลือกไพ่เองมาดูดวงส่วนตัวได้ที่ไลน์ Motto 95 ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการกดไลค์กดแชร์ทุกการกดกระดิ่งทุกการติดตาม ทุกๆการกระทำที่ทำให้ผมได้รู้ว่าคุณยังอยู่เป็นเพื่อนผมยังอยู่กับผมไม่ห่างไปไหนนะครับ ยังติดตามกันยังรักกันเสมอมา ขอบคุณมากครับแล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ